ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมากินร้านซูชิ100เยนที่ไซตามะ บุ๊กออฟอยู่ข้างบน เราลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อมากิน รอคิวที่171 ตอนนี้ยังไม่ถึงคิวนะคะ รอก่อน ของเรา171นี่นะคะ ตอนนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress 89
169170171 รอคิวนะคะ เพราะว่าเกดเลือกเป็นแบบโต๊ะ table นะคะ ไม่เลือกเป็นเคาน์เตอร์ เป็นร้านซูชิ100เยนนะคะ นี่ ก็รอคิวกันต่อไป แต่คิดว่าน่าจะมีซาชิมินะเกดอยากกินซาชิมิมากเลย ชื่อร้านฮามะซูชินะคะฮามะซูชิ แล้วก็ข้างหลังนะจ๊ะ จะเป็นร้านแบบพวกการ์ดเกม ตู้คีบ เพียบเลย แต่ว่าตู้คีบอะเกดไปลองเล่นมาแล้ว ก็ปล่อยของอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายรูปเนี่ย มันขึ้นว่าห้ามถ่ายคลิปตรงนี้นะคะ นี่ เกดก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายเลย เอาเรากินข้าวดีกว่า อยู่ข้างในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกกันเข้ามาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีแผ่นเหมือนเดิม จานละ100เยนเท่านั้นเอง นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมเลย เป็นรางมา แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีราเมงด้วย มีกุ้งทอดด้วยแบบกุ้งแบบเป็นกุ้งตะโกนจริงๆ แล้วคุณแม่ก็คือเตรียมพร้อมแล้วนี่นะคะ โต๊ะ42นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปที่เมนูแล้วก็เตรียมตัวสั่งกันเลยดีกว่า Start order แล้วก็เดี๋ยวเกดดูซูชิให้คุณแม่ด้วยนะคะ โอ้ my god ตะโกนอีกแล้ว 3 คำ 150 เยน 3 คำ 30 บาท ฉันหน่อยล่ะ มีมาบ้างแล้วนะคะทุกคน
เราก็ไปแจ้งเรื่อย
แล้วก็เกดก็สั่งไปแบบว่าเรื่อยๆ สั่งไปเรื่อยๆ รอดู รอรู้ รอรู้ คือตอนนี้คือสั่งในนี้ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่ามีเตือนขึ้นไปในนี้ด้วยว่ามันจะมาทุกคน
ๆนี่ค่ะ ไอ้ละมัน
Grilled beef จัดไป
ต้องปิด ก็มาเปิดคือตลกเลย
มาอีกแล้วค่ะ อันนี้คือบรรดาเนื้อของคุณแม่นะคะ นี่เนื้อของคุณแม่นะคะ
ดูเนื้อจากไร
นี่
แต่ฉันก็คงไม่ฉันว่าจะใส่แขนยาวธรรมดาฉันไม่ใส่โค้ทอะไรหรอก
นี่ โอ้เนื้อค่ะ เนื้อ เนื้อ เนื้อ
ดูแล้วไม่น่าจะหนาวมากเอาไม่อยู่เอาแชมใหญ่เลยตายมีทุกอย่างทุกอย่างในโรงแรมเลย
นี่ค่ะ เริ่มมีแล้วนะคะ อันนี้เป็นตะเกียบนะคะ แล้วก็เป็น
เซลฟี่
<laughs> ที่จิ้มฟันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นช้อนกับส้อมนะคะ แล้วก็มีเป็น ผงอะไรให้มาด้วยเนี่ย เป็นผงพริก อันนี้เกไม่แน่ใจใครรู้พริก พิมพ์บอกที แล้วก็อันนี้เป็นขิงดองที่คุณแม่ชอบ โอ้มาอีกแล้ว
ปวดจะปวด
มาแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
เออมันก็เลยมีพัดลมใช้กองเจ๊ตัวเจ้าเกสมันก็ไม่เอาเลยมันก็บอก
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นพวกบรรดาซอสโชยุนะคะ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน อันนี้เป็น วาซาบิ ส่วนนี้เป็นซอสอะไรก็ไม่รู้อ่ะเรียกว่าอะไรนะ อามาดาเระนะคะ อันนี้คุณแม่ได้ของแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะเห็นข้างล่างแล้วคุณแม่จะอึ้งนะคะ นั่นก็คือโคตรเนื้อ โคตรเนื้อ แล้วก็เนื้อ แล้วก็หมู แล้วก็เนื้อนะคะ แล้วก็ไข่หวาน กุ้ง โอ้ทุกอย่างคุณแม่กินได้หมดเลย แต่อันนี้ของเกสนะคะ ก็จะเป็นพวกประดับประดิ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 บนะคะ
ประดิบประดิบประดอย
แล้วก็อันนี้ก็ประดิบประดิบประดิบ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเป็นอะไรนะ หอยเม่นกับไข่หอยเม่นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเป็นไข่ตุ๋นน่ะ น่ากินมาก ขออนุญาตไปกินกันก่อนนะคะ
อันนี้คืออันไหน
ถึงเวลาที่เราจะต้องชิมกันแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะ เราต้องใส่ซอสโอ้โหคุณแม่เปิดฝาเอาไว้แบบ
ไม่รู้ว่าสิแม่จะลองไม่รู้อันไหนอันไหนโอเคอันไหนไม่
อุ้ยหมดเหรอ
เออ
จริงเหรอ
บอกเขาได้ไหมอะ ไม่รู้เลยไม่รู้
อ๋อไม่หมดไม่หมด มีอยู่มีอยู่มีอยู่ นะคะ
อันไหนคืออันนั้น เพราะวันนั้นเขาวางให้เราเลยเนาะ
อันนี้ก็คือแซลมอน
วันนี้เขาไม่ได้วาง อืมอร่อยอร่อย
อืม อร่อยค่ะ เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยมาก และน้ำจิ้มนี้ล่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย
ต้องลองให้หมดทุกน้ำจิ้มแล้วล่ะ <laughs> แต่อันนั้นน่าจะอร่อยแบบตะโกนโอ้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 เอาช้อนไหมคะช้อนไหมคะ
มันเป็น ไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยเป็นไงบ้าง
อืม
เอาช้อนด้วยเผื่อ
อืมอืม
อ้าวありがとうございますเกลี้ยงค่ะ เกลี้ยงเลย นี่ค่ะ สภาพ ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลืออะไรให้บ่น
จริงๆยังเหลืออันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวเกจะนั่งค่อยๆกินแล้วเดี๋ยวเราลุกไปจ่ายตังค์นะคะ คุณแม่อร่อยไหมคะ <laughs> คุณแม่คนเดียวก็10แล้วค่ะ <laughs> ถึงสถานีอุเอโนะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านของเรา ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 1 ทุ่มตรง เรากำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านไปที่โรงแรมนะคะ แล้วเราก็จะไปแช่ออนเซ็นกัน โรงแรม APA นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าอาป้านะ มีออนเซ็นด้วย แต่ว่าแต่ละสาขาเกดไม่แน่ใจเลยนะคะ แต่สาขาที่เกดอยู่ทาวามาระอะไรเนี่ย มีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเกดกับคุณแม่ ไปแช่ออนเซ็นของโรงแรมกันชั้นบน แต่ว่าเกดไม่แน่ใจว่าข้างบนเขาให้ถ่ายไหม <laughs> คิดว่าคงไม่ให้เพราะว่าโป๊กันหมดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีอุเอโนะแล้วนะคะ ก็อยู่ในสถานีอูเอโนะนะคะ ซึ่งข้างในมันก็จะมีเป็นพวกขนมอะไรต่างๆเนี่ย ขายเยอะเลยนะคะ เราจะให้คุณแม่ดูว่าคุณแม่อยากกินอะไร แล้วก็ให้คุณแม่เลือกนะคะ ว่าคุณแม่อยากจะกินอะไรนะคะ แต่ว่า <laughs> คิดว่าน่าจะยาก โอ้โห น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน ขนมนะคะ แล้วก็บรรดาขนมแล้วก็ขนม น่าจะเป็นในกลุ่มของเค้กนะคะ อันนี้เป็น เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าติ่มซำใดๆอะไรเงี้ย เกี๊ยวซ่านึ่ง ซาลาเปา อันนี้เป็นแซนด์วิช ทอดหน้าปลาไหลนะคะ อ๋อ เป็นพวกเบนโตะอะค่ะ ซื้อของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ราคาก็สูงอยู่ เมื่อเทียบกับซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ โตเกียวบานาน่าลายปิกาจู น่ารักแบบปิกาจู ปิกาจู ปิกาจู มีข้าวกล่องนะคะ แล้วจะมีเป็นพวก ซูชิ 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 ตอนนี้นะคะเกก็เปลี่ยนเป็นชุดยูคาตะหรือว่าเป็นชุดที่จะไปแช่ออนเซ็น เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแช่ออนเซ็นกัน เดี๋ยวรอคุณแม่เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ นี่อันนี้คือของคุณแม่นะคะ วางรอแล้ว แล้วก็สิ่งที่เขาให้เตรียมก็คือผ้าเช็ดตัวกับพวกอุปกรณ์อะไรใดๆต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเปลี่ยนทางด้านบนกันนะคะ นี่เกก็พร้อมแล้วนี่